สวัสดีครับ วันนี้จะได้บรรยายเกี่ยวกับ บทบาทการเผยแผ่ธรรม ของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ในตอนที่ว่าด้วยบทสาธยายมนต์ หรือคาถาเชิญญาณบารมี ของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ไม่มีใครทราบประวัติของท่านได้อย่างชัดเจน แม้แต่อายุของท่านก็ไม่มีใครทราบ หลวงปู่โง่นโสระโย เคยธุดงค์พบหลวงปู่สวง ในป่าสมัยที่หลวงปู่โง่น ยังอยู่ในวัยกลางคน ผ่านไปหลายสิบปี หลวงปู่โง่นได้เจอหลวงปู่สวง ท่านบอกว่า หน้าตาของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินไม่เปลี่ยน แสดงว่าหลวงปู่สวง ต้องมีอายุเกินหนึ่งร้อยปีอย่างแน่นอน แต่จะกี่ร้อยก็ไม่มีใครทราบได้ หลวงปู่สวง เป็นพระภิกษุชาวเขมร มักจะพักอาศัยอยู่ตามกระท่อมในไร่นาของชาวบ้าน ระหว่างชายแดนไทยกับกัมพูชา บริเวณชายป่าบ้านตะเคียนราม วัดตะเคียนราม อำเภอภูสิงห์ บ้านลุมพุก บ้านโคกโพน กันทราลมเป็นต้น หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ท่านมักจำวัดอยู่ตามกระท่อมนาเล็กๆ ใช้กระดานไม้ปูแค่พอนอนได้เท่านั้น และจะมีเสาไม้สูงปักใช้ว่าวหรือจีวรเป็นสัญลักษณ์ บางครั้งนุ่งห่มเหลือง บางครั้งก็แต่งขาว เพราะเป็นมหามุนีเทพดาบส ชาวบ้านเรียกขานท่านว่าเทวดาเล่นดิน ชาวบ้านได้ยกย่องหลวงปู่สวง ว่าเป็นผู้วิเศษแห่งภูตะแบง ขณะเดียวกัน เมื่อใครนำอะไรมาถวายให้หลวงปู่สวง ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทอง ท่านก็จะโยนเข้ากองไฟ ท่านไม่ยึดติด และให้ทานแก่คนยากไร้มาโดยตลอด เชื่อกันว่าหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน เป็นพระวิเศษ ที่บรรลุธรรมขั้นสูง มีอภินิหารเป็นอย่างมาก หลวงปู่สวงในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ มักจะเดินทางมาปลุกเสกพระเครื่อง ให้กับวัดเลียบราชบำรุง กรุงเทพมหานคร โดยที่หลวงปู่โดยที่หลวงพ่อสร้อย นิมนต์หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินมาทางจิต มีคนเห็นหลวงปู่สวงมาร่วมปลุกเสกพระในพิธี แต่เมื่อปลุกเสกเสร็จแล้ว ก็ไม่มีใครทราบว่าหลวงปู่สวง ท่านได้เดินทางกลับไปตอนไหน เหมือนล่องหนหายตัวได้ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ท่านได้ละสังขารเมื่อวันที่ แปด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม บทสาธยายมนต์ หรือคาถาเชิญญาณบารมี ของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน มีดังนี้ ก่อนอื่นท่องนะโมสามจบเสียก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปก็เป็นการท่องหรือสาธยาย มนต์หรือคาถาเชิญญาณบารมีของหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน อิลิเมะ องค์สวงสัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทเทเย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิกิเป อิลิเมะ องค์สวงสัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทเทเย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิกิเป อิลิเมะ องค์สวงสัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทเทเย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิกิเป ผู้ที่มีความศรัทธาในบารมีของหลวงปู่สวง เมื่อสาธยายหรือท่องมนต์ดังกล่าวนี้ ก็จะประสบความสำเร็จในชีวิต มีเงินมีทอง ร่ำรวย มีโชคมีลาภ ขอจบการบรรยายเกี่ยวกับ บทบาทการเผยแผ่ธรรม ของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ในตอนที่ว่าด้วยบทสาธยายมนต์หรือคาถา เชิญญาณบารมีของหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดินไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ